สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองหล่อๆให้ชมเลยนะคะหล่อแบบนี้นะคะ ราคาถูกถูกค่ะทุกท่าน เพียง 108,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปี 05 ค่ะ อีซูซุดีแม็ก เครื่อง 2,500 cc คอมมอนเรล SLX นะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เครื่องดีช่วงล่างดีคัสซีสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ของแต่งพอมีสภาพภายในตามนี้นะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้งานเล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ราคาแสนถูก 108,000 บาทเท่านั้น ดิฟฟี่ 6 ตัวเลยค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ ท่านสามารถดูรถได้แถวสระบุรีค่ะ นัดดูได้แถวหน้าที่ทำการไปรษณีย์นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยสนใจยังไงทักเข้าไปได้โดยตรงเลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ขอแนะนำให้เข้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ